ในตอนนี้นะครับผมจะใช้ Tuple นะครับ แล้วก็ Dictionary ให้เป็น parameter นะครับ โอเค เราเริ่มกันนะครับ โดยการสร้างฟังก์ชันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ให้ชื่อว่า ex1 แล้วกัน โดยรับค่านะครับ parameter มีอยู่ 3 ตัว a b c แล้วก็ให้มัน return นะครับ ค่า a บวก b บวก c แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้นะครับ มาถึงตอนที่เราจะใช้ Tuple แล้วนะครับ เราจะใช้ Tuple ชื่อว่า Joho แล้วกันนะครับ เท่ากับ 1 3 แล้วก็ 9 นะครับ คราวนี้ครับเราเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ex1 โดยเราส่งนะครับเจ้าตัว Tuple ไป ลักษณะนี้นะครับก็คือต้องเขียนดอกจันนะครับ แล้วก็เขียนโจโฮลักษณะนี้ครับ ก็จำไว้นะครับ ถ้าว่าเป็น Tuple ดอกจัน1ดอกนะครับ ถ้าเป็น Dictionary ก็จะเป็นดอกจัน2ดอกนะครับ ตัวนี้ก็จะระบุว่าเราไม่ทราบนะครับว่ามันจะเป็น parameter กี่ตัวก็เก็บได้หมดนะครับ ก็คือใช้สัญลักษณ์ดอกจันนะครับ โอเค ผลลัพธ์ก็คือ 13 นะครับ ลองบวกในใจดู 9 บวก 3 บวก 1 ก็ได้ 13 นะครับ คราวนี้มาดู Dictionary กันบ้างนะครับ Dictionary เนี่ยเอาเป็นตัวนะครับดอกจัน ดอกจัน ดอกจันนะครับ this แล้วกันนะครับ ดอกจัน ดอกจัน this โอเค colon คราวนี้ครับ ให้เขาปริ้นนะครับ สิ่งที่ได้จาก Dictionary มานะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาเขียนนะครับโจโฮเอาตัวเดิมก็ได้นะครับปึ๊บคราวนี้ให้นิกนะครับ อายุ 24 ปีนะครับ แล้วก็นามิอายุ 12 ปีนะครับ ลักษณะนี้นี่ก็คือ Dictionary นะครับ คราวนี้เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันแล้วนะครับ ex2 แล้วก็ต้องเขียนนะครับ ดอกจัน ดอกจันนะครับ โจโฮโอเค Enter นะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็เป็น นิกเป็น 24 นะครับ นามิเป็น 12 นะครับ ก็คือปริ้นเจ้าตัว Dictionary นี้ออกมานะครับ โอเค ทบทวนอีกครั้งนะครับ ถ้าเป็น Dictionary นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใช้ดอกจัน 2 ดอกนะครับ ถ้าเป็น Tuple ก็จะเป็นดอกจันดอกเดียวแบบนี้นะครับ โอเคครับ นี่ก็คือการใช้ Tuple และก็ Dictionary นะครับ ให้มันเป็น parameter นะครับ ในฟังก์ชันนั้นๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ